สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของ ลูกแมวที่ เก็บมาจากข้างถนนนะครับ เป็นแมวสลิดเพศผู้นะครับ คืออย่างนี้ครับ คุณครูของพี่ใบบัวครับ เขาขี่มอไซค์เพื่อจะมาโรงเรียนใช่ไหม อืม ทีนี้ระหว่างทางอ่ะ กับพบลูกแมวตัวหนึ่งเกือบโดนรถชน เกือบโดนรถเหยียบ เออ หลงอยู่ข้างถนนตัวเดียวนะครับ คุณครูซึ่งขี่เลยไปแล้วนะครับ เขาแบบว่าใจเป็นกังวลครับ ก็เลยขี่มอไซค์ย้อนกลับมาเพื่อดูว่า เฮ้ย ทำไมมามาหลงอยู่ตรงนี้ได้ไง ก็ก็ไม่พบเพื่อนเพื่อนเพื่อนแมวตัวอื่นเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งแม่แมว หรือ หรือบริเวณรอบๆเนี่ย ดูแล้วไม่ ไม่ใช่ที่อาศัยของแมวนะครับ ไม่มีเลย คุณครูของพี่ใบบัวก็เลยนำลูกแมวตัวนี้ครับ มาพักไว้ที่โรงเรียนก่อน แล้วมันเป็นวันที่พี่ใบบัวเนี่ยไปทำกิจกรรมในวันหยุดที่โรงเรียนพอดี พี่ใบบัวก็ไปพบเจอแล้วก็สงสารครับ ก็เลยแอบอุ้มเอากลับมาบ้าน <laughs> ไม่บอกใครเลย โอ้โห ซึ่งถ้าถ้าบอกหรืออะไรเงี้ย ก็จะเตรียมการให้พร้อมก่อนนะครับ ค่อยเอามา ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อเขามาแล้วก็ต้อนรับอย่างดีครับผม เออ พอพี่บัวเอามา ก็มันก็มีเรื่องกังวลอยู่นะครับ ว่าเราจะจัดการยังไงดี ข้อแรกก็คือเจ้าถิ่นครับ ไอ้หนวดเนี่ย จะเข้ากับน้องได้ไหม จะรังแกน้องไหม ก็เช็คเลยครับ เออเอามา เอามาให้หนวดเจอ มาเจอกัน โดยที่เราอยู่นะครับ คอยระวังว่า อืม ท่าน ถ้าหนวดขู่หรือจัดการเมื่อไหร่นี่ เราพร้อมที่จะเข้าห้ามให้ อืม มันไม่ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดเลยครับ ปฏิกิริยาของหนวดเนี่ย เราคิดว่า เออ แมว แมวที่โตกว่าเนี่ย จะแบบหวง ถ้าเป็นหวงถิ่นหรืออะไรเงี้ย จะก้าวร้าว จะรังแกใช่ไหม แต่กับไอ้หนวดนี่ไม่ใช่ครับ ไอ้หนวดไปนั่งน้ำตาซึมนอนน้อยใจอยู่ตัวเดียวครับ เออสงสัยกลัว <laughs> กลัวจะตกกระป๋องหรือไงครับ ดูดูภาพเลยครับเนี่ย น้ำตาซึมมีน้ำตาแล้วก็เศร้าซึมไปเลยครับ เรียกกินข้าวก็กินน้อยครับ แปลกมาก โอ้โห ซึ่งก็โอเค สรุปว่า ไอ้หนวด ไม่รังแกน้องนะ แต่ว่าก็ไม่โอเคกับการที่น้องมาอยู่ด้วย ก็เลย ให้ลูกสาว ลองถามเพื่อนๆว่าเออมีใครรับเลี้ยงไหม แล้วก็ เราก็โพสต์ไปใน YouTube ด้วยว่า มีใครพร้อมที่จะรับเลี้ยงไหม ก็ปรากฏว่าไม่ไม่ถึง ไม่กี่ชั่วโมงครับ ก็มีคนมีเพื่อนลูกสาวเนี่ยครับ ตอบกลับมาว่ายินดีที่จะรับเลี้ยง โอเค เราก็นัดวันกันว่า อีก สองสาม วันก็จะเอาไปส่งให้ ซึ่งก็ ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจน่ายินดีนะครับ ที่ มีคนพร้อมที่จะดูแล เป็นบุญสัมพันธ์กันระหว่างผู้เลี้ยงกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ทีนี้ เอ่อมาดูตัวน้อง สลิดตัวผู้ตัวนี้บ้างนะครับ อ่าก็ น้องน้องตัวเล็กมากครับ ดูเดินยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ดูแล้วน่าจะเดือนไม่เกินสองเดือนนะครับ ตอนแรก เอ่อน้องเขาก็ดูหวาดระแวงนะครับ เอาไม่อยู่นิ่งเลยครับพยายามจะมุดหาที่มืดหาซอกหามุมเข้าไปอยู่ตลอดครับ ดูแล้ว เขารู้สึกกลัวมากน่าจะกลัวมากนะครับผมก็เลยหาลังมาแล้วก็เอามาใส่พร้อมกับปิดด้านบนไว้ครึ่งหนึ่งให้แบบอยู่ในที่มืดให้เป็นแบบว่าที่ที่ปลอดภัยสำหรับเขาพอเขาได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วเขาก็ มองเรากระพริบตามองเราช้าๆนะครับจากนั้นก็หลับตาแล้วก็ค่อยหลับไปครับหลับไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ พอตื่นมาเราก็ป้อนน้ำป้อนอาหาร ให้ครับ ลองเอาอาหารเม็ดหักครึ่งแล้วก็ให้น้องดูน้องก็ฉีกกินได้ครับ เรียบร้อยไป เริ่มเราก็หมดกังวลเรื่อง เรื่องความหิวของน้อง พอเขารู้สึกปลอดภัยแล้วอ่ะเขารู้สึกว่าไม่ต้องกังวลหรือระแวงอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเล่นแล้วครับเดินไปเดินมาสำรวจนู่นสำรวจนี่ อืม เล่นเลียตัวทำความสะอาด ตัวเอง เดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันจะมีมี มีกุ้งอยู่สามตัวมั้งครับตอนที่ผม เอามาป้อนให้หนวดแล้วหนวดงอน <laughs> หนวดไม่กิน <laughs> ก็เลยแบบเออ วางไว้อยู่ที่พื้นนะครับยังไม่ได้เก็บ ลูกแมวนี่ เดินพอเดินสำรวจปุ๊บได้กลิ่นเนอะคุยหาเลยครับหากุ้งแล้วก็เอามาแทะกินเองเลยสามตัวโอ้โหฉลาดมากครับ ใครได้ไปเลี้ยงนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับเป็นแมวที่ฉลาดแล้วก็น่าจะสอนง่าย แต่ว่า แมวฉลาดนี่ส่วนใหญ่จะซนครับขี้เล่น ก็ต้อง <laughs> ให้เวลาเขาเยอะหน่อย อ่า ก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเรื่องราวของเจ้าสลิดตัวน้อย อ่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรที่แบบน่าสนใจก็จะมาแชร์ให้ ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ มีภาพน้องหนวดไอ้หนวดมาโชว์นิดหน่อยๆ เพราะว่า ตัวเด่นของเรื่องนี้ก็คือน้องสลิดตัวน้อย <laughs> แต่ยังไงก็บ้านนี้ก็เป็นของหนวดแหละไม่ต้องน้อยใจหรอกเนาะเนาะหนวดเนาะ <laughs> โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ